สวัสดีครับเด็กๆ นี่คือสื่อการสอนวิชาภาษาจีนเรื่องพินอินและการออกเสียงภาษาจีน บทที่ 3 นะครับ ในหัวข้อสระคู่ สระคู่คืออะไรนะครับ สระคู่คือสระที่เรานำเอาสระเดี่ยวนะครับ มาผสมกัน 2 ตัวให้เกิดเสียงใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 4 สระคู่ด้วยกัน สระเดี่ยวมีอะไรบ้างที่เราเคยเรียนไป ทบทวนอีกครั้งนะครับ ก็คือ R O E E U และ U นี่คือสระเดี่ยวนะครับ สระเดี่ยวจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนี้ เราก็นำสระ 6 ตัวนี้เอามาผสมกันนะครับ เอามาจับคู่กัน ก็ให้เกิดเป็นสระคู่ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 4 สระด้วยกัน นั่นคือ I E O และ O นี่คือสระคู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เวลาที่เราออกเสียงสระคู่นะครับ หรือสระประสมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องออกเสียงด้วยการผสานเสียงเข้าด้วยกัน ให้มันกลายเป็นเสียงเดียว อย่างเช่นสระคู่เนี่ยจะมีเสียงทั้งอย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเสียง R บวกกับเสียง E ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 เสียง มีเสียง R กับ E เราจะต้องนำ R กับ E เนี่ยผสมกันให้กลายไปเป็นเสียงเดียวคือ I I ขึ้นต้นด้วย R ลงท้ายด้วย E เห็นไหมครับ I I นี่คือรวมเป็น 1 เสียงนะครับ และสระตัวที่ 2 ที่อยู่ในสระคู่นะครับ เป็นเพียงหางเสียงไม่ใช่เสียงหลักนะครับ ไม่ใช่สระหลัก ดังนั้นเวลาที่เราจะต้องเราจะใส่สัญลักษณ์ของวรรณยุกต์ เราก็จะใส่ไว้ที่บนสระตัวแรกนะครับ คราวนี้เราลองมาออกเสียงสระคู่เหล่านี้ไปพร้อมกันกับเราซื้อนะครับ ตัวแรกเลยคือสระ I I มีเสียงของเสียง R บวกกับเสียง E รวมกันเป็น I I จะออกเสียงอย่างไรบ้าง อ่านตามเราซื้อนะครับ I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  ลองมาฝึกออกเสียงพยัญชนะกับเสียงสระนะครับ ของสระอายที่ผสมกันดูนะครับ คำแรกเลย อ้าย อ้าย อ้ายมีความหมายว่ารักนะครับ比如说我爱你我爱你ผมรักคุณป้าปะอ้ายมาม่ะพ่อรักแม่ มาม่ะ也爱爸爸แม่ก็รักพ่อ这样啊下一个 อาย อาย อายมีความหมายว่าเตี้ยนะครับเตี้ย比如说我矮ฉันเตี้ย哥哥不矮哥哥พี่ชายไม่เตี้ยอย่างเงี้ยนะครับอายป้ายป่ายป้ายป่ายมีความหมายว่ากราบไหว้นะครับคำว่าป้ายป่ายพายไม่พายไม่พายไม่มีความหมายว่าประมูลนะครับการประมูลสินค้าภายไม่คำว่าไม่ตัวเดียวนะครับไม่ตัวนี้จะแปลว่าค้าขายแปลว่าขายนะครับ ขายโอเค下一个白发白发白发มีความหมายว่าผมหงอกครับคำว่าป่ายตัวนี้นะครับจะแปลว่าสีขาว และคำว่าฝ่าตัวนี้แปลว่าผมครับป่ายฝ่าก็คือผมสีขาวหรือผมหงอกนะครับ ทีนี้เราลองมาสะกดดูนะครับปัวอ้ายป้ายปัวอ้ายป่ายป้ายป่ายพัวไอพายมัวอ้ายไม่พายไม่ปัวไอป่ายฟัวอาฝ่าป่ายฝ่าโอเคครับ ต่อไปนะครับสระเอยเอยตัวนี้ตัวแรกนี่นะครับคือสระเออบวกกับสระอีนะครับขึ้นต้นเสียงด้วยเออลงท้ายเสียงด้วยอีรวมกันเป็นเอยเอยเอยโอเคลองมาออกเสียงดูนะครับเอยเอยเอยเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ย เอ่ย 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 เอ้ย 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 เอ๋ย เอ่ย เอ้ย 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 เอ่ย เอ้ย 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 เอ๋ย เอ่ย เอ้ย เอ้ย คราวนี้เราลองมาฝึกออกเสียงพยัญชนะกับสระนะครับ เป่ย ปู้ ปัว เอ่ย เป่ย ปัว อู้ ปู้ เป่ย ปู้ เป่ย เป่ยตัวนี้จะแปลว่าทิศเหนือหรือภาคเหนือนะครับ ส่วนคำว่าปู้ ปู้ตัวนี้จะแปลว่าด้าน แปลว่าภาคก็ได้นะครับ รวมกันแล้วก็คือภาคเหนือ เป่ยปู้ เสียอีกอะ เพ่ย ฝู พัว เอ้ย เพ่ย ฟัว อู ฝู เพ่ย ฝู เพ่ยฝูแปลว่าชื่นชมนะครับ เสกับ 妹妹 มัว เอ้ย 妹 มัว เอ้ย 妹 妹妹 妹妹มีความหมายว่าน้องสาวนะครับ เสกับ非法 ฟัว เอ เฟ ฟัว อา ฝ่า 非法非法มีความหมายว่าผิดกฎหมายนะครับคำว่าฝ่าตัวเดียวตัวนี้แปลว่ากฎนะครับกฎเกณฑ์อย่างเงี้ยนะครับ非法非法ก็จะมีความหมายว่าผิดกฎหมาย โอเค เสก็ สระตัวต่อไปนะครับคือสระเอา เอา ขึ้นต้นเสียงด้วย r ลงท้ายเสียงด้วย o รวมกันเป็น เอา เอา ลองมาฝึกออกเสียงดูนะครับ เอา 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 อ่าว อ้าว เอา เอา อ้าว เอา เอา อ่าว ต่อไปลองมาฝึกออกเสียงพยัญชนะกับเสียงสระนะครับ คำแรก เอา เอา มีความหมายว่ารอยเว้านะครับ ลองสังเกตที่ตัวอักษรจีนนะครับ ก็เป็นตัวอักษรรูปสี่เหลี่ยมที่มีรอยเว้าลงไปนะครับ ภาษาจีนนั้นเกิดจากรูปภาพนะครับ ดังนั้นก็จะมีหลายๆคำที่เราเห็นรูปภาพตัวอักษรภาษาจีนแล้วเราก็พอเดาได้เลยว่ามันคืออะไรอย่างนี้นะครับเซก็ เป่าเป่า ปัวอ่าวเป่า ปัวเอาเป่า เป่าเป่า เป่าเป่าแปลว่าเด็กทารกนะครับ เซก็ เผาอี้เผา เผาอี้เผา พัวอ่าว เผา อี้ พัวอ่าว เผา เผาอี้เผาแปลว่าวิ่งนะครับ คำว่าเผาตัวเดียวก็แปลว่าวิ่งเหมือนกันนะครับแต่เผาอี้เผาตัวนี้ก็คือแบบ เป็นการเร่งให้วิ่งอย่างนี้ก็ได้นี่เผาอี้เผาเผาอี้เผา ก็คือรีบวิ่งหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันใช้ก็ ผีเมา พัวอีผี มัวอ้าวเมา ผีเมา ผีเมามีความหมายว่าหมวกหนังนะครับคำว่าผีตัวนี้แปลว่าผิวหนังครับ ผิวหนัง ส่วนคำว่า เมาตัวนี้แปลว่าหมวกครับ ผีเมาหมวกหนังนะครับเซก็ เฝ เมา ฟัวเอ๋ เฝ มัวเอาเมา เฝ เมา มีความหมายว่าแมวอ้วนครับ คำว่าเฝตัวนี้แปลว่าน้ำหนักก็ได้นะครับ น้ำหนักโอเคเมาแปลว่าแมวครับเฝเมาแมวอ้วนแมวที่มีน้ำหนักเยอะๆอย่างนี้นะครับเฝเมาโอเคเชก็ สระตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับในสระคู่นะครับตัวนี้ก็คือสระ โอ โอ เป็นการรวมเสียงกันระหว่างเสียงโอกับอูนะครับขึ้นต้นเสียงด้วยโอลงท้ายเสียงด้วยอูควบรวมกันเป็น โอ โอ แบบนี้นะครับลองออกเสียงตามนะครับ โอ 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 ลองมาฝึกออกเสียงพยัญชนะกับสระกันดูนะครับ ก็จะมี โอ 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 คือรากบัวนะครับ รู้จักรากบัวไหมเอ่ยที่จะใส่ในขนมหวานอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้คำว่าโอตัวนั้นก็ได้นะครับ โอเคใช่ก็โอ โอ โอ ตัวนี้แปลว่านกนางนวลนะครับ ให้สังเกตในคำว่าโอนะครับ จะมีคำว่าเหนี่ยวนกอยู่นี่อยู่ตัวหลังนะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้คือคำว่าเหนี่ยวนะครับ มีความหมายว่านกนะครับ ก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่ามีคำว่าเหนี่ยวเนี่ยอยู่ในตัวอักษรจีนตัวใดนะครับก็จะแสดงว่าคำคำนั้นเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับสัตว์ปีกนะครับ อย่างเช่นนกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็พอเดาได้ ถึงแม้ว่าคำบางคำเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเอ๊ะคำนี้มันจะแปลว่าอะไรแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราไปเห็นตัวอักษรจีน อย่างเช่น เห็นคำว่าเหนี่ยวเนี่ยมันผสมอยู่ในคำคำนั้น แสดงว่าเราพอเดาได้ว่าอ๋อคำนี้อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ปีกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังพอเดาได้ โอเคสำหรับบทที่ 3 นะครับ การออกเสียงในเรื่องของสระคู่นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 ตัว เดี๋ยวเรามาออกเสียงตามทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการทบทวนคำแรกครับ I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  矮拜拜拍卖白发เอยเอยเอย北部佩服妹妹非法写一个凹凹凹凹宝宝跑一跑皮帽肥猫。
โอ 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 โอเคครับสำหรับบทที่ 3 นะครับ เรื่องของสระคู่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่ในบทต่อไปบทที่ 4 นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ใจเจียน。